แต่วันหนึ่งทานน้ำกี่ลิตรคะเนี่ยบิวกิ้นคะ
ทานไปเรื่อยๆครับทานทั้งวันครับ
หรอเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่าที่เราชอบเมนูโปรดคืออะไร
เป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลครับผม
โอ้โหขายของเก
แต่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลก็อร่อยเหมือนกัน
่ อะไรละหรอแล้วถ้าขนมอะคะถ้าขนมต้องอะไรคะ
โอ้ยจริงๆ ขนม ก็ปกติก็จะทานเป็นเลสอะไรอย่างเงี้ยใช่
นั่นไงนั่นไงไม่
แต่เครื่องดื่มถ้าไม่เป๊ปซี่ก็จะกินทานนมเลยครับนมเมจิก็ชอบครับชอบมาก
โอ้โห อยู่เป็นเนาะอยู่เป็นมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ครับ แล้วก็มีวิตโตซีเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีครับ
เวลาเหนื่อยๆเวลาขาดเวลาต้อง
ใช่ ใช่
เสริมภูมิใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นชานมก็จะเป็นโอชะซัง
เฮ้ยบิวกินเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ยมีอีกไหมมีอีกไหม
อ๋อ อ่ะไม่มีมีอีกละ
ถ้าซื้ออาหารสุนัขไปฝาก
มองชูครับผมใช่แต่ถ้าเราดูแล้วเราหิวเราก็ไปซื้อนิชชินครับผม
นี่ไง โอ้โห
ครับ
เฮ้ยบิวกิน
แต่ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหนเนี่ยให้ใช้
ค่ะ
Lazada สั่งมาถ้าเน็ตไม่ดีก็เปลี่ยนเป็น AIS นะครับ
บิวกินคะสรรพากรโทรมาค่ะลูก สรรพากรโทรมาขอคุยกับบิวกินนิดนึง
<laughs> เหรอฮะอ๋อขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
บิวกิน
เราขาดตกอะไรไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เท่าเทียม
สรรพากรเรียกพบนะคะบิวกินเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะช่วย declare รายได้ประจำปีนี้ด่วนนะคะ
ครับ ใช่ครับ รบกวนไปเช็คที่SCBM เลยครับที่
โอ้โห ยังจะขายได้อีกเห็นไหมพี่บอกว่าพี่ไปทางไหนนี่บิวกินครอบคลุมไปทุกพื้นที่แล้วนะ
<laughs> อ๋อครับขอโทษครับ อ๋อ ครับ
เรารู้สึกไงบ้างเนี่ยกับความสำเร็จที่มันเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะ
ก็จริงๆรู้สึกว่าชอบกินไข่ต้มของซีพีอะไรเงี้ยครับ
ยังไม่จบยัง
อ๋อ นึกไปเรื่อยนึกไปเรื่อย
เยอะเยอะมากอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกค้าน้อยใจ
มันเป็นปีมันเป็น
เดี๋ยวจะพูดให้ครบ